ก็สวัสดีเช้าวันที่ห้า ก็ต้อนรับวันใหม่ด้วยกับโรงเลี้ยงนะ ผัดผักคะน้าน้ำขิง ก็เหมือนเดิม ทั้งกองพันมีผมคนเดียวมากินข้าวเช้านี้ มันตรงกับวันหยุดนะ วันอาทิตย์ ก็บรรยากาศตอนเช้าก็อากาศดีวันนี้ อากาศหนาวแล้วแหละ ก็ จิบน้ำขิง สดชื่น อันนี้ผมถ่ายบนกองร้อยนะ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆที่ผมอยู่ นี่ก็ตึกกันนอก นี่ก็กองพันนะ เป็นกองพันพันหนึ่ง ตอนเช้าก็มีพิธีก็โหไม่ไหวตะเบะหลายคนจัดนั่งเลย นี่ก็ลงนอนของรบกพันขสหนึ่ง อันนี้มูเบลนะ ก็ประมาณนี้บรรยากาศตอนเช้า มีก็รอไปส่งแถว ถ่ายกับ รถเขาเรียกว่ารถอะไรหุ้มเกาะไม่ไม่น่าใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันเท่ดี มาถ่ายเก็บไว้ก่อน ความทรงจำ เดี๋ยวปลดไปแล้วไม่ได้ถ่ายละ ก็เดิน รอตีกองอะนะเดินตากแดดอากาศมันหนาว ก็สังเกตไปเห็น นี่แหละ เจ้าตัวเล็ก วันนี้มีเสื้อนะ วันนี้มีเสื้อใส่ด้วย ทำ หมาเนี่ยมันน่ารักนะสัตว์เลี้ยงพวกสัตว์เลี้ยง เขามีความน่ารัก ก็ รอตีกองนั่นแหละว่างก็เลย มาอัดวิดีโอเห็นพอดีด้วยแหละ ก็เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีไส้เดือนที่ว่าตาย <laughs> ก็เนี่ยไส้เดือนที่ผมบอกไส้เดือนอะเต็มเลยนะตรงเนี้ย ผมแปลกใจมากเลยว่ามันเต็มถนนไปหมดเลย ไม่รู้ว่าอากาศเพราะอากาศมันหนาวแล้วมันเลยเลื้อยออกมาจากจากดินหรือเปล่า แล้วก็ออกมาที่ถนน แล้วมันก็ตายเต็มเลย แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ คือเยอะมาก ใครรู้เนี่ยพอช่วยบอกทักข้อความมาบอกหน่อยนะว่ามันเป็นเพราะอะไรมันทำไมแบบว่าไส้เดือนเนี่ยออกมาเยอะขนาดนี้ เนี่ยมันน่าจะออกมาจากหญ้าตรงนี้หรือเปล่า ก็ ส่งรอกอตอนเช้านะ ก็พอดีแหละตีไว้แล้ว เขาก็บอกว่าโอเค พอแล้วมันใกล้ถึงก็เลยอัดวิดีโอไว้หน่อย อันนี้ก็วิธีตอนเช้านะ อันนี้มันเป็นของพวกรถยนต์บรรทุกหนักกับพันสอง ก็ไปวิ่งตอนเย็น ที่ติ <laughs> อยากจะวิ่ง ก็ได้เข้าฟิตเนสสมใจ ตอนแรกจะเข้าก็เขาไม่ให้กุญแจพลทหารนะ ทีนี้ก็มีพวก นายสิบแหละมาก็เลยได้เข้า แวบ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  ก็ห้องออกกำลังกายพันกศหนึ่งแล้วก็พันกศสองโอเค
พูดดีๆดีกว่านะเราเป็นทหารไม่ใช่ว่าต้องใช้คำพูดไม่ดีนะ ผมคิดว่า ความสุภาพวุฒิภาวะ ไม่ใช่คนคนจะมี และไม่ใช่ว่าทหารจะต้องตัวสกปรกไม่ผมไม่ต้องผมไม่ต้องทำตัวสกปรกนะไม่ต้องทำตัวแบบดุดันไม่ต้องทำตัวแบบแข็งแรงตลอด เราคือมนุษย์ มัน เราคือมนุษย์อะ อย่ามองว่าทหารต้องแข็งแรงไม่ใช่ และทหารไม่ใช่มนุษย์หรอทุกคนมีความรู้สึก เขามีความโกรธเราก็มีความโกรธเขาเกลียดเป็นเราก็เกลียดเป็น เขามีความคิดเราก็มีความคิดแล้วถามว่าอะไรอ่ะ ที่ทำให้เราต้องแบบ ถูกปลูกฝังมาถูกหล่อหลอมมาในบล็อกบล็อกเดียวผมอยู่นี่ผมใส่น้ำหอมผมทาครีม ผมอาบน้ำตัวหอมผมพูดจาดีๆกับทุกคน พยายามพูดจาดีๆกับทุกคนไม่เกี่ยวว่าทหารต้องพูดจาแข็งกระด้างไม่ใช่